ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SUMBUEY นะ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นกิจกรรมสลามนะครับเนี่ยสลามคลั่งนะว่ามีวิธีการเล่นยังไง ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ก็การเล่นสลามนะก็เข้าใจง่ายๆเลยเดี๋ยวทุกคนเนี่ยจะต้องไปยืนอยู่ที่ภาคไม้นะครับ อยู่โซนของไม้นะโซนนี้เนี่ยก็จะทำให้ทุกคนนะครับได้รับฮิวแรงขึ้นนะครับ แล้วก็พระที่ฮิวเนี่ยก็จะแรงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับสำหรับภาคไม้เนาะโอเค แล้วก็ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเป็นเขาเรียกว่าถึงกับ wave หรือว่าเรียกว่าอะไรดีนะต่อมามันก็จะมีเนี่ยให้เราเล่นนะครับ ก็คือทางบอสเนี่ยสลามนะเขาจะกำหนดสัญลักษณ์ขึ้นมา ก็จะมีสีเขียว สีแดง สีฟ้าเนี่ยก็คือจะเป็นน้ำเป็นไฟเป็นใบไม้เนาะเราก็วิ่งไปตามสีเหล่านั้นนะแล้วเสร็จปุ๊บถ้ามันติ๊กถูกแล้วเนี่ยเราก็วนกลับมาสีเขียวที่เป็นภาคไม้ใหม่นะครับเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี น้ำขึ้นมาเราก็วิ่งไปน้ำนะครับเสร็จปุ๊บก็กลับไปไม้นะครับ ถ้าเกิดมันจบแล้วเนาะประมาณนี้นะครับ แต่ต่อมานะครับมาถึงอันเนี้ยก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับใครหลายคนนะก็คืออันนี้เลยนะก็คือมันจะให้เราทายเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ที่หายไปนะครับหายไปตรงนี้นะก็ดูง่ายๆเลยนะครับ พื้นหลังสีฟ้าสีน้ำเงินก็คือน้ำสีเขียวก็คือไม้ สีแดงก็คือไฟ ดูสีพื้นหลังเลยนะสีพื้นหลังขึ้นมาอะไรไม่ต้องไปสนใจสัญลักษณ์ก็ได้นะก็สีพื้นหลังมันขึ้นมาตรงๆอยู่แล้วนะสีแดงก็แดงนะครับสีเขียวก็เขียวประมาณนี้นะโอเคผมก็มีคลิปตัวอย่างการเล่นที่ผมเล่นไว้ในไลฟ์แล้วก็จะอธิบายเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะ โอเคครับมาครับ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการเล่นสลามนะง่ายๆ ก็จะมีสัญลักษณ์ก็แหละนะแล้วก็แค่ไปตามสัญลักษณ์ที่มันแจ้ง แต่ว่าหลักๆเลยเราก็จะไปยืนอยู่ตรง ไม้นะ เพื่อที่จะ ได้รับฮิวที่แรงขึ้นนะครับ เราจะไปยืนอยู่ที่ไม้เป็นหลัก สีเขียวว่าใบไม้นะ เราไปยืนอยู่ใบไม้ครับ สำคัญ เป็นเรื่องที่สำคัญอยู่นะครับ การยืนที่ใบไม้เนี่ย เฮ้ยแป๊บนึง ผมกำลังเรียง skill โอ้ยเกือบไป อ่ะต้องแต่เวลาเล่นอันเนี้ยมันต้องเมมนิดหนึ่ง เพราะเดี๋ยวหลังๆอ่ะมันจะแบบมารัวเลยใช่ไหม ต้องเมมหน่อย ไม้ก็อยู่ไม้ เมมก่อนเมมก่อน เอออยู่ไม้ไม่ไปไหน ไปน้ำครับ คือจบแล้วก็คือกลับไม้เลยนะ กลับใบไม้เนี่ย แล้วก็มันจะมีตอนที่ ให้เราวิ่งรัวๆเราก็แค่มองแบบ สีพื้นหลังนะมันง่ายมากมองสีพื้นหลังเราก็พอจะเข้าใจอยู่ว่ามันต้องไปสีไหน เนี่ยก็เนี่ยน้ำก็คือสีพื้นหลังก็เป็นน้ำเนี่ยอันนี้ก็ไฟ สีแดงๆเนี่ยไฟ แล้วพอจบปุ๊บแล้วเราก็กลับไปที่น้ำ เฮ้ยไปที่ไม้ดิ โอ้ยอยู่ไม้อยู่ไม้ โอ้แม่งโคตรตึง มันโคตรแบบใจแบบ ไฟไฟไฟ น้ำน้ำน้ำ <laughs> ว่าเล่นอันนี้มันสนุกดีว่ะ เราก็เหนื่อยด้วย น้ำ ไฟ ไม้ ดูสีพื้นหลังเอาอะง่ายๆเลย ไฟ ไม้ ไฟ น้ำ ไม้ <laughs> สนุกว่ะ <laughs> โอ้ ผมเพิ่งจะเดินมาพี่ โอ้โหรัวจัด <laughs> โอ้จะตายแล้ว เออตาย มีบวก เราดูสีพื้นหลังอันนี้ก็ได้ง่ายๆ ดูแค่สีพื้นหลังอะแล้วเราคือมันจะถามว่าตรงที่หายไปเนี่ยคืออะไร อะ แต่ก็ดูเอาไว้เนี่ย ถ้าข้างหลังเป็นแดงก็แดงข้างหลังเป็นฟ้าเนี่ยก็ดูแค่ตรงเนี้ย ฟ้านี่สีเขียวก็ไปเขียว อันนี้ก็ไปแดง อุ้ย เจอกันนะทุกคนขอบคุณ ก็วิธีการเล่นแบบนี้แหละง่ายๆไม่ยาก เราจะอยู่ที่ภาคไม้เป็นหลักนะครับ เพื่อที่จะ ได้รับฮิวที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะมีเวฟเนี่ยนะที่น่าจะเป็นปัญหาของหลายๆคน ง่ายๆเลย เนี่ยมันก็จะเป็นตามโทนสีเลยนะ เนี่ย เฮ้ยแต่ปกติอันนี้ไม่เคยแทบไม่เคยเห็นเลยป่ะ แต่เราดูแค่พื้นหลังอะ เราดูแค่พื้นหลังเรารู้เลยพอขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินอะไป กับไปฟ้าพื้นหลังสีเขียวไปเขียวพื้นหลังเป็นแดงไปแดงพื้นหลังเป็นเขียวไปเขียวแค่นี้นะทริคง่ายๆ ทริคง่ายๆเลยครับ